สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมเพจผู้จัดการอาจะนำมา พาทุกท่านมาชมรถกันนะครับ Ford Ranger Next Gen นะครับในที่สุดก็ สมความปรารถนานะครับเราจะพาทุกท่านมาชมรถก่อนเป็นที่แรกๆของประเทศไทย วันนี้รถมาลงที่โชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมรถตัวเป็นกันเลยนะครับ ในที่สุดเราก็หากันจนเจอนะครับ มาดูกันเลย Ranger Next Gen รุ่นที่ลงที่โชว์รูม Ford ไทยธาราบางบอนวันนี้นะครับ
บนถนนหนทางยาวไกล
จะเป็นรุ่น Ranger Next Gen Wildtrak
ขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวัน
นะครับไปชมความสวยงามความงดงามกันเลยทีเดียว
โอ้ว่าความฝัน
นะครับคันที่จอดอยู่นี้สีเป็นเราเรียกเป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะเพราะมันจะมีสีส้มอยู่ด้วยนะครับ
มันคงไม่ไกล บนถนนหนทางโซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo 213 แรงม้า
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
นะครับพาดูภายนอกกันก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยพาไปชมภายในกัน
ไปกับความฝัน ขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
นะครับหลังจากที่เมื่อวันซืนผมไปอบรมทดลองขับมา ที่สนามนครชัยศรีนะครับ
เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลัง
พาไปดูความงดงามสวยงามของ 3 คันกันเลย
เปลี่ยนความหวังในชีวิตใหม่ ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
น้ำลายไหลมากเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่งดงามขนาดนี้ไม่อยากเชื่อ
ฟอร์ด Next Gen
นะครับ แล้วก็นอกจากความสวยความงดงามแล้วเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ
ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้ ที่ฟอร์ดบางบอน
ต้องบอกว่าทางฟอร์ดเราจัดมาให้เต็มจริงๆนะครับ คันต่อไปเป็นสีออกแดงนะครับสีแดง ไปชมกันนะครับ
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน
คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็น single turbo
สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวัน โอ้ว่าความฝัน
single turbo คือเทอร์โบเดี่ยวเนาะ
มันคงไม่ไกล
เกียร์ธรรมดาคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 บาทครับ 900,000 กว่าบาท
บนถนนหนทางโซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ออปชั่นต้องเรียนว่าเราจัดมาเต็มจริงๆนะครับในรุ่น Wildtrak
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
โลโก้นะครับพร้อมกล้องมองหลังมาให้
ไปกับความฝัน
ครบๆเหมือนเดิม
ขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน มันคงไม่ไกล
สีแดงนะครับ
เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลังเปลี่ยนความหวังในชีวิตใหม่
ต้องบอกว่า แฟนคลับแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามอยู่
ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
นะครับ ได้ชมรถเป็นที่แรกๆของประเทศไทยเลยนะครับ
ขับฟอร์ดใหม่ ฟอร์ด Next Gen
ที่แรกๆจริงๆนะครับสีเหลืองอีกคันหนึ่งนะครับ
ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้ ที่ฟอร์ดบางบอน
สีเหลืองอีกคันหนึ่ง นะครับคันนี้ก็เป็น เทอร์โบเดี่ยวเช่นกัน
บนถนนหนทางยาวไกล
สุดยอดเทคโนโลยียานยนต์ในยุค
ขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวัน
2022 จริงๆนะครับตอนนี้ นะครับ
โอ้ว่าความฝัน
ต้องบอกว่าแบรนด์คู่แข่ง
มันคงไม่ไกล
หาเปรียบเทียบยากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป
บนถนนหนทางโซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
พาไปชมภายในกัน
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกัน พาไปดูรุ่นท็อปกันเลย
ไปกับความฝัน สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
นะครับภายในของรุ่น นี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่อง 2.0
มันคงไม่ไกล
ไบเทอร์โบ
เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลังเปลี่ยนความหวังให้ชีวิตใหม่
นี่นะครับ หน้าจอขนาด 10.4 นิ้ว
ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
เชื่อว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ
ขับฟอร์ดใหม่
ตัวนี้กันหน้าจอ10 นิ้ว
ฟอร์ด Next Gen
ดูความงดงามนะครับเตรียมตัว 1 2 ไปชมกันเลย
ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้ ที่ฟอร์ดบางบอน
นี่เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าจอโหมดการขับขี่ทุกอย่างนะครับ สวยงามมาก
บนถนนหนทางยาวไกล
นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้เหมือนเดิมนะครับมีมาให้เหมือนเดิม
ขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวัน
เกียร์อัตโนมัติ
โอ้ว่าความฝัน
นะครับในรุ่น
มันคงไม่ไกล
ขับเคลื่อน4 ล้อเป็นเกียร์อัตโนมัติ10 สปีดนะครับโหมดการขับขี่
บนถนนหนทาง
มีทั้งโหมด Full High นะครับขับเคลื่อน 2ล้อ
โซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
ขับเคลื่อน 4 ล้อ High นะครับแล้วก็โหมด 4 Low
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
นะครับ มาดูหน้าจอกัน หน้าจอ
ไปกับความฝัน
10.4 นิ้วใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้
ขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
ใช้งานอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวรายละเอียดวันหลังเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ
มันคงไม่ไกล เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลัง
การตั้งค่าตัวรถอะไรต่างๆนะครับ
เปลี่ยนความหวังให้ชีวิตใหม่
ภาษารองรับภาษาไทยด้วยนะครับปรับได้
ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
ในรุ่นนี้เป็น Air Auto แยกซ้ายขวานะครับ
ขับฟอร์ดใหม่ ฟอร์ด Next Gen
Air Auto แยกซ้ายขวา
ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้
แล้วก็ตอนนี้ ของ Ford เราจะมีแอปนะครับเรียกว่า
ที่ฟอร์ดบางบอน
Ford Pass นะครับแอปพลิเคชันโหลดเอาไว้ในโทรศัพท์ได้เลยนะครับซึ่ง Ford Pass สามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดปิดรถจากระยะไกลได้ นะครับอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัด
บนถนนหนทางยาวไกล
ลืมของเอาไว้ในรถนะครับ
ขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน
สามารถสั่งสตาร์ทรถได้เลยนะฮะ
สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวัน
แอร์ตอนหลังนะครับแอร์ตอนหลังมีให้ด้วย
โอ้ว่าความฝัน
ช่องเสียบชาร์จไฟ AC
มันคงไม่ไกล
230 โวลต์นะครับ400 วัตต์สูงสุดสามารถมีช่องเสียบให้ด้วยเช่นเดิมนะครับ
บนถนนหนทางโซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
ยังคงความเป็นฟอร์ดเอาไว้ ช่องเสียบ USB นะครับ
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
แล้วก็มีช่องเสียบ ชาร์จแบต Type C มาให้ด้วยนะครับ
ไปกับความฝัน
มาให้จัดเต็มมาให้ครบๆเหมือนเดิมเลย
ขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
นะครับ ยางที่ให้มาเป็นยาง
มันคงไม่ไกล
25565/18 นะครับ
เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลัง
ขอบ 18 นิ้วเหมือนเดิม
เปลี่ยนความ หวังให้ชีวิตใหม่
ไปชมด้านหลังกันนะครับ พื้น
ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
ในส่วนของกระบะท้าย ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ
ขับฟอร์ดใหม่
คุณสุภาพสตรีนะครับก็สามารถยกได้ปิดได้ง่ายดาย
ฟอร์ด Next Gen ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้
นะครับ ในส่วนของขอบกระบะนะครับเรามีตัวปิดมาให้นะครับ
ที่ฟอร์ดบางบอน
ที่สำคัญ ช่องเสียบชาร์จนะครับสำหรับใช้งานช่องเสียบชาร์จแบต นะครับมีปลั๊กให้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าปลั๊กพวกนี้
บนถนน
worldwide นะครับ
หนทางยาวไกล
ฟอร์ดเราเป็น
ขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน
One Ford สามารถใช้กับไฟได้ทั่วโลก
สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
นะครับ
มันคงไม่ไกล
เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับมีดันหลังด้วย
บนถนนหนทางโซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
นะครับ
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
ตัวไฟ daylight ของทางฟอร์ดเราเรียกว่านะครับ
ไปกับความฝัน ขอบฟ้าสิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
ไฟ C-Lamp มาพร้อมกับ Matrix LED
มันคงไม่ไกล
เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Ford นะครับ
เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลังเปลี่ยนความหวังให้ชีวิตใหม่
ขณะอยู่ต่างจังหวัดถ้าจับ ได้ว่าในระยะ 762 เมตรไม่มีแสงไฟ
ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
นะครับ Ford Ranger Next Gen จะไฟสูงจะติดให้เองโดยอัตโนมัติ
ขับฟอร์ดใหม่ ฟอร์ด Next Gen
นะครับแล้วในขณะเลี้ยวนะครับเราจะมีไฟ LED
ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้
นะครับ จับแสงสว่างนะครับถ้าเวลาเลี้ยวแสงไฟตัวนี้ไม่พอในขณะเลี้ยวความเร็วต่ำกว่า
ที่ฟอร์ดบางบอน
20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไฟตัวนี้จะช่วยติดให้มองมุมด้านข้างนะครับ สำหรับวันนี้เรามาแนะนำเบื้องต้นพามาชมรถ
บนถนนหนทางยาวไกล
กันก่อนคร่าวๆนะครับ
ขับฟอร์ดคู่ใจไปกับความฝัน
ส่วนรายละเอียดออปชั่นสเปค
สุดขอบฟ้าสิ้นแสงตะวัน
เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปต่อไปกัน
โอ้ว่าความฝัน
สำหรับคนที่สนใจ
มันคงไม่
Ford Ranger Next Gen นะครับ
ไกล
สามารถ
บนถนนหนทางโซเซแต่ใจไม่เคยโลเลเพราะเรามีฟอร์ดคู่ใจ
โทรมาสอบถามได้นะครับ กับผมผู้จัดการอา ที่ฟอร์ดบางบอนนะครับ
บนถนนหนทางยาวไกลขับฟอร์ดคู่ใจ
หรือ ช่องทางการติดต่อนะครับ ใน YouTube ก็ผู้จัดการอาขายเองเหมือนกัน
ไปกับความฝัน
ส่วน
สุดขอบฟ้า สิ้นแสงตะวันโอ้ว่าความฝัน
ID Line นะครับ ชื่อ arty arty
มันคงไม่ไกล
356 ย้ำอีกครั้งนะครับ arty 356นะครับส่วนเบอร์โทรติดต่อ
เปลี่ยนทุกสัมผัสเป็นขุมพลัง เปลี่ยนความหวังให้ชีวิตใหม่
ทักไปไม่ตอบสักทีนะครับสามารถ
ได้รูปลักษณ์และความปลอดภัย
สายด่วนเข้ามาได้เลยนะครับ
ขับฟอร์ดใหม่ ฟอร์ด Next Gen
084-5164994 ย้ำอีกครั้งนะครับ
ทดลองขับและจับจองกันได้วันนี้ ที่ฟอร์ดบางบอน
084-5164994ผมผู้จัดการอายินดีรับใช้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใน YouTube และในเพจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ พบกันแค่นี้ก่อนเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ